แหม ไปร้านขนมไทยมาเนี่ยนะคะ พี่เจี๊ยบก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สำหรับปายอายุต่างกันก็ค่อนข้างมากหลักสิบปียี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
พี่เตรียมของมาพี่ไม่เอาแล้วนะพี่ไม่ไม่ไม่รับของฝากพี่เนี้ย
นี่ ไปก็นำของฝากมาฝากพี่เจี๊ยบด้วยนี่
เฮ้ยนี่เขาจัดแบบนี้เลยเหรอ
เขาจัดแบบนี้เลยค่ะสวยงามมากนะคะบ้านขนมสวยนอกจากขนมอร่อยแล้วหน้าตายังสวยงามด้วย
เอาละครับคุณผู้ชมใครมองหาของฝากนะผมแนะนำเลยนะฮะเป็นขนมหวานแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นเค้กแบบนี้ก็ได้นะฮะโอ้โหรับรองนะฮะผู้รับจะต้องชื่นใจอย่างแน่นอนครับของไทยๆจัดให้เลยนะฮะ
ใช่หรือเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ได้ ช่วงอร่อยชวนชิมดีกว่า หิวแล้ว
ไหนๆก็น้องปาย เอาขนมหวานมาฝากพี่แบบนี้พี่ก็พาไปกินของที่น้องปายชอบ
ค่ะ อะไรอะพี่หนูชอบหลายอย่างมากเลย
ไข่พะโล้
ร้านไหน
ร้านคั่วกลิ้งผักสด
โอ้ยร้านนี้ดังมากดังเรื่องของอาหารใต้ที่สำคัญไข่พะโล้เขาอร่อยมาก
ใช่ วันนี้ก็เลยจัดให้สะสมใจเลยทีเดียวนะฮะ
แต่ต้องได้กินไข่พะโล้นะ
ถ้วยเบ้อเร่อเธอให้เธอกินคนเดียวเลย
โอเคค่ะไปกันค่ะคั่วกลิ้งผักสดค่ะ
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ โอเคเรียบร้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
เอาละฮะนี่คือเจ้าของร้านนะฮะคุณบิ๊กนะครับ
ะ
ค่ะ
ผมนะฮะ
คั่วกลิ้งผักสดมีกี่สาขา
ตอนนี้มีสามสาขาค่ะ มีที่ทองหล่อซอยทองหล่อห้านะ
ตรงนี้
ตรงนี้อันนี้เป็น
ตอนนี้เป็นสาขาที่สามแล้วค่ะเป็นสาขาใหม่ล่าสุดค่ะ
ที่สามแล้วนะ ครับผม
แล้วสาขาที่สองอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ซอยพหลโยธินห้าซอยราชครูค่ะ
เรื่องของเมนูเหรอฮะก็เป็นอาหารใต้
เมนูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าในแต่ละสาขาก็อาจจะมีเมนูพิเศษแตกต่างกันไปบ้าง แต่ว่าเมนูปกติที่เป็นเมนูปกติของร้านคือทุกคนทำได้เหมือนกันหมด
อ่าฮะ
อ่
ค่ะ
ครับผม
า
แต่จริงๆแล้วถ้าอยากจะกิน original นะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่ค่ะ
อยู่สาขานี้
อยู่ที่นี่อยู่สาขานี้
อยู่สาขา
อุ๊ยโอ้โห
สาขานี้
ประสานมิตรค่ะ
โชคดีจังเลย
สาขานี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดเดือน
อือฮึ
คือเกือบเกือบ
ค่ะ
ครับผม
ประมาณหนึ่งปีนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ประมาณหนึ่งปีละตอนนี้
นะคะหนึ่งปีกระแสตอบรับดีมากเอาวันนี้เรามาดูดีกว่าว่าคุณบิ๊กจะจัดเมนูอะไรมาให้เรา
นะฮะตรงไหนเอ่ยเตรียมไว้ตรงไหนฮะ
ค่ะด้านในเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ไปกันดีกว่าค่
ค่ะ
มา
ะ
โอ้โหมาที่โต๊ะเรียบร้อยนะฮะอาหาร
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปักใต้แท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
คุณบิ๊กเป็นคนจังหวัดอะไรคะทำไมเป็นคนชุมพร
คนชุมพรค่ะใช่ค่ะ เพราะอาหารที่บ้านเป็นแบบสูตรของคุณแม่กับคุณป้า แล้วก็หลังๆบิ๊กเป็นคนคิดด้วยค่ะ
ดีกว่าไหม
มาเริ่มเลยนะฮะ
เอาอันไหนดีคุณบิ๊กเริ่มก่อนอันไหนดี
อ๋อชื่อร้านก่อนเลยค่ะคั่วกลิ้งนะคะ แต่ว่าวันนี้จัดมาเป็นคั่วกลิ้งหมูสับ
พวกกลิก
จริงๆแล้วที่ร้านในเมนูจะมีหมูสับกระดูกหมูอ่อนแล้วก็เนื้อชิ้นนะคะ
อือฮึ
แต่หลังๆลูกค้ามาก็ขอว่าขอทำเป็นกุ้งได้ไหมเป็นปูได้ไหมเป็นปลาได้ไหมเราก็ทำให้
อ๋อ คือจะบอกว่าคั่วกลิ้งเขาดีมากคือไม่มันเลย
ขอทานกับข้าวนะ
นี่คุณปายเก่งมากเขาจะบอกเลยว่าที่ร้านไม่ได้ใช้น้ำมัน เพราะว่าใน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 เนื้อหมูอ่ะมันมีมันมีมันอยู่แล้ว
มันอยู่แล้ว ครับ
ไม่มัน
เราจะคั่วเราจะ
ผม
เลย
พยายามคั่วให้แห้งๆค่ะ
อ๋อไม่ต้องใช้น้ำมันหมูเลยใช่ไหมไม่ต้องใช้น้ำมันพืชอะไรเลย
ไม่ต้องเลยค่ะมันจะไม่ต้องเลยค่ะเพราะอันนี้มันจะมีออกมาแล้วเราก็ใช้เครื่องแกงที่สดใหม่นะคะแล้วก็คั่วกันทุกวันเลยเรามีครัวกลางค่ะฉะนั้นเครื่องแกงทุกอย่างก็จะออกมาจากที่เดียวกันค่ะ
อืม คือจะบอกว่ามีความเผ็ดอร่อยมากรสชาติคือดีหอมเครื่องแกงเต็มแม็กมาก
นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าถึงเครื่องจริงครับคุณผู้ชมครับ
จริงๆจริงๆถึงเครื่องมากเป็นแบบว่าเรียกได้ว่าเป็น best seller
อันนี้ขายที่อยู่บนโต๊ะขายดีหมดค่ะแต่ว่าปลาหมึกนี้เป็นเมนูน้องใหม่วันนี้ก็เลยอยาก
ขายดีทั้งหมดนะคะ
อืม
จะมานำเสนอท่านผู้ชมเป็นเอ่อปลาหมึกผัดต้นหอมค่ะ
ใช้ปลาหมึกสดๆนะฮะ
ปลาหมึกผัดต้นหอม
เป็นปลาอันนี้ปลาหมึกมาจากปากน้ำปราณ
ปลาหมึก
จะบอกว่าปลาหมึกใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วดูจากสีนะฮะคุณผู้ชมครับก็จะมีความสดความขาวอยู่ในนี้นะครับวิกระเทียมเขาทุบแบบว่าไม่ให้มันพอ
อืม อร่อยมาก
แหลกๆค่ะใช่ค่ะ
แตกอะ
อร่อยมาก
เป็นไงคะ
หอมกระทะแบบเขาทำแบบแห้งๆไม่เยอะเกินไปนะฮะน้ำมันไม่เยอะครับ
มาก ปลาหมึกเขาสดอ่ะมันมีความกรอบอยู่ข้างในนั้นแล้วคือเขาเขาปรุงออกมาได้ดีตัวกระเทียมหอมมาก
เขาผัดแบบไม่สุกมากนะดูข้างนอกเหมือนเกรียมนะฮะแต่ข้างในยังเด้งๆอยู่เลยอร่อยมากเลย
อืม นี่เป็นเมนูที่อยากแนะนำที่มีเฉพาะสาขาประสานมิตรที่เราอยู่ตรง
ใช่ค่ะ
อืม
นี้เท่านั้นต่อมาดีกว่าต่อมาพี่อะไร
โอ้โห มา นี่ไหมพูดถึงภาคใต้ก็ต้องพูดถึงสตอสตอ
สตอ
ค่ะ
ผัดกุ้ง
ค่ะอันนี้เป็นผัดกะปิกุ้งค่ะ
นะฮะ
ผัดกะปิกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆนะฮะสตอนี่คือเป็นสตออะไรฮะ
ค่ะ อันนี้เหรอคะอันนี้เป็นสตอข้าวค่ะใช่ค่ะ
สตอข้าวเนาะ ถึงเครื่องกลัวอย่างหนึ่งก็คือความเปรี้ยวบางทีผัดเขาผัดออกมาเปรี้ยวแ
ค่ะแต่นี่
อืม
ต่อันนี้ไม่เปรี้ยวมากอันนี้กลมกล่อมนะฮะมีเปรี้ยวนิดๆแค่นั้นเองนะฮะ
กลมกล่อมค่ะ ค่ะ ค่ะ
อร่อยมาก เริ่มเริ่มจริงจัง
โอ้ยคุณเจี๊ยบทานแล้วประทับใจมีความสุข
เมื่อกี้พี่เจมพูดว่าอะไรรู้ไหมเออกะว่าจะชิมชิมปลายลิ้นปลายช้อนปลายช้อนเป็น
ปลายช้อน
อันนี้กินจริงจังค่ะดีใจค่ะ
ไงล่ะ
แต่พอดีช้อน
อร่อยอร่อยจริงๆต้องกินให้หมดอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ช้อนมันเปื้อนก็เลยต้องกินให้หมดเลย
อันนี้ค่ะที่ร้านจะเป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราแนะนำเป็นใบเหลียงผัดกุ้งเสียบ
มาจาก
ไม่ค่อยเคยเจอนะส่วนมากจะเป็นผัดไข่
เขาใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบเหมือนใครๆก็สั่งแต่ผัดไข่วันนี้รายการอร่อยช่องห้าเราก็เลยอยากแนะนำอะไรที่แบบว่า
อืม ผัดกุ้งเสียบ
แตกต่างแตกต่าง
แตกต่างไปจากเดิมก็เลยเรื่องเป็นผัดกุ้งเสียบค่ะ
ร้อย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 
ชอบมากเลยตอนที่เขากระเทียมเขามาเป็นแบบเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย
ร้อยยางแดง
เราจะบอกว่า
กลิ่นของกุ้งแห้งหรือว่ากุ้งเสียบนะครับมันทำให้หอมขึ้นมา
อันเนี้ย คือ ตัวใบเหลียงผัดอ่ะเขาทำให้มันไม่เค็มมากเพราะตัวกุ้งเสียบอ่ะเขาเค็มกว่า
อือฮึ เค็มอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับพอมันกินมันร่วมกันอ่ะมันก็จะเค็มพอดีรสชาติมันพอดีอีกหนึ่งอย่างที่อยากกินที่สุดในโต๊ะนี้
ไข่พะโล้ขาหมูค่ะ
คือจะบอกว่าเมนูนี้เนี่ยนะคะเป็นเมนูที่ขายดีมากเป็นเมนูแรกที่สั่งเอาไข่พะโล้ค่ะอ๋อโทษทีค่ะไข่พะโล้หมดแล้ว หน้าก็จะเหี่ยว
ทำไมเราทำน้อยเหรอฮะหรือยังไง
คือจริงๆวิธีการขั้นตอนในการทำใช้เวลานานแล้วต้องบอกเลยว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ผงพะโล้เลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นสูตรของคุณแม่นะคะอันนี้ก็คือเราค่อยๆแบบปราณีตค่อยๆทำอะค่ะซึ่งขาหมูเนี่ยก็จะคัดมาแต่ให้มีติดเนื้อแดงเยอะแล้วก็มีมันนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีเต้าหู้อีก
คือจะบอกว่าน้ำพะโล้เขาอะคือค่อนข้าง
อร่อยมาก
ข้นมากเลยนะจริงๆแล้วอร่อยมากรสชาติกลมกล่อมแล้วดูไข่คือทุกอย่างเขาต้มแบบนานจริง
ค่ะ
มันหวานแบบหวานหอมครับคุณผู้ชม
ๆมากเป็นหวานเค็มติดปลายลิ้นที่สำคัญหอม
อ๋อเอาแล้วฮะจิบน้ำแล้วครับอันสุดท้ายก็คือ
อันสุดท้าย นี่
แกงปูใบชะพลูค่ะเสิร์ฟกับเส้นหมี่ค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นสูตรที่บ้านด้วย
นี่
เป็นสูตรที่บ้านค่ะ
คือต้องต้อง
ใหญ่มากครับคุณ
ไซส์ที่ใหญ่
ให้ดู
ผู้ชม
ที่สุดในตลาดที่บิ๊กหาได้อะ
นี่ นี่คือชิ้นมันปูนะฮะ
คือมาเป็นอย่างนี้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย
ใหญ่ๆแบบนี้นี่คือตัดเจ็บแบ่งครึ่งเลยนะ
ค่ะ
อือหือ
แล้วบิ๊กสั่งปูทุกวัน
เพราะฉะนั้นคือความสดเนี่ยแน่นอน
แน่นอนค่ะอันนี้คือสิ่งที่เป็นแบบว่าข้อดีของลูกค้าเลย
อาย เอาจริงนะเรารู้สึกว่ามันเผ็ดนะแต่มันเผ็ดในจุดที่เราแบบรู้สึกอร่อยแล้วเครื่องแกงเขาหอมหอมมากๆปูคุณภาพดีใบชะพูก็
อืม โอ้โหถึงเครื่อง นะฮะ อยากออกไปปล่อยออกไปปลดปล่อย
ในครัว
ความเผ็ด ถูกต้อง
<laughs> นี่ไงดูเมนูนี้ไงเพราะว่าวันนี้คุณป้ารออยู่ใช่ไหมคะ
นะฮะ
คุณป้ารออยู่ค่ะ
นะไปดูเมนูสาธิตกันนะครับป้าป้านุช
ป้านุชนะคะ
ป้านุช
นะฮะที่อยู่ในครัวคุณป้าแท้ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ความอร่อยเริ่มต้นมาจากป้านุชครับนะฮะเพราะฉะนั้นทุกเมนูเนี่ยฮะมาจากฝีมือของแกเดี๋ยวเข้าไปดูในครัวนะครับวิธีการทำปลาหมึกผัดต้นหอมเชิญเลยครับ
ปลาหมึกผัดต้นหอม
สวัสดีครับคุณป้าคร
สวัสัดีค่ะ
บนะฮะ ป้าของเราเนี่ยฮะชื่อป้าอะไรนะครับ
ปานุชค่ะ
ป้านุชจะเป็นคนทำสาธิตนะฮะนั่นก็คือเมนูปลาหมึกผัดต้นหอมสุดเด็ดจริงๆนะฮะเริ่มเลยครับ
ค่ะ ใส่น้ำมัน นิดหนึ่งไม่
ไอ้กระเทียมต้องทุบไหม
ทุบนิดๆค่ะ
ทุบนิดๆพอแตกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะพอแตกค่ะ
ปลาหมึกสดๆนะฮะใส่ไปเลยครับ
หลายๆคน และผัดนานก็ไม่ได้นะคะ มันจะเหนียว
เริ่มด้วยการใส่ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์ นะฮะตามด้วย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับ หนึ่งช้อนนะฮะอย่างหนึ่งช้อน โอ้โหหอมขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นี่เราก็ใส่น้ำตาลทรายสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช้น้ำตาลทรายนะครับตามด้วยต้นหอมนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ต้นหอมก็พอสลบ
เรียบร้อยแค่นี้เอง
ค่ะ แค่นี้เองค่ะ
สูตรเด็ดอยู่ที่ปริมาณอย่างละช้อนอย่างละช้อนของเด็กสมบูรณ์ของเรานะครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือหมึกผัดต้นหอมนะฮะสูตรเด็ดจริงๆโดยป้านุชของเรานะฮะ ร้อนๆแบบนี้นะฮะร้อยจังหู
ร้อยจากงู
ชายละมั่นลาวๆนะครับขอบคุณมากๆครับป้านุชครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเป็นไงบ้างไปดูมา
เนื้อตายกัน แอบชิมของคุณป้านะฮะนี่เจ้าของความอร่อยนะฮะอยู่ในครัว
<laughs> แอบขโมยกิน
ค่ะ
สูตรง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ปริมาณการใส่ส่วนประกอบส่วนผสมเท่านั้นเองนะฮะออกมากลมกล่อมแบบนี้อร่อยแน่นอนครับ
ทุกคนที่มาที่ร้านเนี้ยเรากล้ารับประกันว่าไม่มีเมนูไหนที่เขารู้สึกว่ามันไม่อร่อยไม่ถูกใจเพราะว่าที่เนี่ยเขาคัดสรรคุณภาพแล้วก็ทุกจานเนี่ยคือเขาใส่ใจจริงๆให้คุณบิ๊กบอกดีกว่าร้านอยู่ที่ไหนคะคุณบิ๊ก
อืม เนอะ
ได้ค่ะ สาขาประสานมิตรนะคะ อยู่เอ่อในเวิร์กนาซีซัสนะคะ
ครับ
สุขุมวิท ยี่สิบสาม ค่ะ ตรงมาเลยเจอสามแยกแรกนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาขับตรงมาสุดเลยจะเจอเป็นเวิร์กที่จอดรถนะคะ เข้ามาด้านในบ้านหลังสีเหลืองค่ะ
อืม ครับ
คั่วกลิ้งผักสดนะคะ
นี่
เปิดสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
นะฮะ
นี่สุดยอดมากโหอร่อยสุดๆ
นั่น เอาละครับ นะฮะเห็นคุณป้าใส่วัตถุดิบนะฮะใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วมี เครื่องปรุงของเราด้วยทางรายการเราก็มีของมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้หนึ่งชุดครับโอ้โหไม่ผิดหวังในเรื่องของรสชาติอาหารปักใต้นะครับ
แต่วันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณบิ๊กขอขอบคุณคุณบิ๊กนะ
โดนใจแน่นอนนะฮะขอบคุณมากๆครับนะฮะที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณมากครับคุณบิ๊ก
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะดีใจค่ะ
ะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นวันหยุดแห่งครอบครัวไปยาวแบบนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
วางแผนหรือยังว่าจะไปไหนฮะ
ยังไม่ได้วางแผนเลยค่ะปีใหม่ก็อาจจะอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้
นะ ศิลปินจะหยุดยากนะฮะช่วงเทศกาลก็มีงานทำตลอดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ทำงานนะฮะและเป็นเรียกได้ว่าเป็นวันหยุดครอบครัวแบบนี้นะฮะใครอยู่ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางแบบปลอดภัยกันแล้วกันอย่าประมาทครับคุณผู้ชมครับนะฮะไปกราบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอพรจากท่านนะครับผม
ใช่ค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ